บ้านราคาหนึ่งดอลลาร์นะทุกคน ลองเข้าไปกันดู
แค่มองเลยนะพี่เผา
ช่องนี้ช่อง พี ที underscore อะไรด้วยนะ อันนี้ก็จะกลายเป็น อันนี้อะไรก็ไม่รู้ นี่ทางเข้านะ ทางเข้าเล็กมาก เออแล้วก็ที่นั่งเล่น อุ้ยห้องนั่งเล่น เหมือนโถส้วมมากกว่า ไปห้องต่อไปบ้านไปบ้านต่อไปกัน นี่คือบ้านราคา นี่คือบ้านราคา ราคา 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 เท่าไหร่ครับ
สามดอลลาร์
สามดอลลาร์นะทุกคน อันนี้สิบดอลลาร์นี่แค่สามดอลลาร์เองเหรอ ถูกจัง แล้วความสามารถพิเศษของมันก็คือต้องเดินขึ้นแปดชั้นเพื่อออกกำลังกาย แล้วคุณจะเจอกับห้องนั่งเล่นสุดอลังการ
เดี๋ยวชั้นบนอีก
แล้วถ้าเกิดคุณเดินชั้นบนไปอีก เดี๋ยวนี่คือห้อง นี่ นี่คือบ้านสองสองหลัง ห้องนี้ผมไม่อนุญาตให้เข้านะ แล้วก็มีตู้เย็นด้วย จะปิดประตู ตู้เย็น อันนี้คือห้องราคา ห้าร้อยดอลลาร์ สวยมากเลยนะทุกคน ไปกันต่อ เราลงด้านล่าง ตรงนั้นก็มีห้องน้ำด้วยนะทุกคน ถามว่าเดินไปไปกี่ดีส่วนของเราทุกคนที่เก็บทำไว้ มี
นู่นบ้านแล้ว
ดอกออกมาแล้วอะ บานแล้วนะทุกคน อะไรเดโกจีมา เอ ส เอ็ม อาร์ เอ ส เอ็ม อาร์ กัน การ์ดโปเกมอนนะทุกคน อันนี้ครับ
นี่การ์ดบูบัต
กาดวงวัด
ไม่ใช่
ผมซื้อมาสองการ์ดนะทุกคน การ์ดสีเหลืองกับการ์ดสีทอง แล้วก็อันนี้
นี่
อันนี้คือแบบของที่ดีที่สุดนะที่ผมเคยมี โกนโอ้ย
มีอีก อัน
ทุกคนอย่าไปฟังนะเขาพูดมั่ว ใช่ไหม เนี่ยน้องยังพยักหน้าเลย เต็มเลยเต็มเลย
ผมก็เต็มเหมือนกัน
อะไรเดโกจีแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน ผมจะขอฟรีขอฟรีนะครับ